น็อกน็อกน็อกบ้านซ้ายมือน็อก น็อกบ้านนี้ น็อกสอง เฮ้ยเบิ้มเขาโพเขาโพเรียกเขาโพหน่อยเรียกเขาโพหน่อย น็อกน็อกน็อกเขาโพน็อก เม็ดเดียวเฮียอะไรยิงเยอะเอ้า ไอเอส ไปฆ่ามันไปตามมัน ตามมันเร็วอยู่หลังรถ มันจอดบ้านมันจอดบ้านไม่มีคนจอดบ้าน น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องสองน้องสองน้องสองกูโดนตัวกัน ได้ เฮ้ยดักไปกินขึ้นรถเอาดิดิได้รถได้รถ น็อก ไปแล้ว น้องสอง น้องหนึ่ง น็อก น็อกมากูมากูมากูแยกแยกตัวฉีก
Fucking fight back.
สวย ได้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  เฮ้ยเอ็ดแม่ตกใจหมด น็อกน็อกบ้านน็อกบ้านน็อกบ้านน็อก เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง นี่เนี่ยสมองหน้าผมเนี่ย น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง หมดหมดหมด ตัวไก่น็อกตัวไก่น็อกตัวไก่น็อกตัวคำน็อก ก้อนหินก้อนหินล่างมีตัวหนึ่ง เฮ้ยอู้ว้าว very good
คนเดียวเหรอ
เออ
คนเดียววะ
สองตัวสองตัวนี่ไงอยู่กับผมอีกตัวนึง
โอ้
เออมันหน้าบ้านยิงกู มีตัวเดียว ไปหนึ่ง
ตรงนี้นะ
หลังขึ้นหลังขึ้นหลังขึ้น นอน ลงไปข้างล่างผมลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างมึงอะ น็อกหนึ่ง เอาเลย
เอาว่าหลายที่อ่ะสองตัวนะ มาดิ มาดิไอ้เหี้ย
กากาเมื่อไหร่ให้คุณสี่กูอีกเขียบเข้าไปอีก ขัดเดียว โอ้ย ไอ้เหี้ยผมยิงโดนโดนอากาศสี่นัดเลยนุ้ยด้วยผมว่ามาใส่ออก น็อกกูเย็ดแม่ ยิงโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย น็อกสอง วิ่งอยู่ มาอยู่ น็อกสาม วิ่งวิ่งหนีอีก น็อก แม่กูว่าชัดเลยบี เนี่ยทางมึง
ไปละ
รออยู่ โอ้โหแม่งมีเหมือนกันไอ้เหี้ย ห้องซ้าย <laughs>
ตอนนี้ผมไม่ได้เล่น
มาเหลือมาสอง เอ้ยยัดแม่กูยิงโดนได้ไงเนี่ย นี่ไงสัตว์กูอยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงกับกูใครแม่นกว่ากันไอ้เหี้ย เจ็บอีกหนึ่งน็อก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  หน้ากูหน้ากูหลังรถเจ็บหลังรถเจ็บหลังเจ็บ มาหมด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 ติ๊กหมดติ๊กหมดเหลือพอหมดสองตัว หมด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  สามตัวสามตัว น็อก มาร์ค ไอ้เหี้ยเข้าหัวเฉย <laughs> ครับพี่ครับพี่ ไอ้ที่นี่ชะตาขาดแล้วคนดู ดูที่นี่ไว้การมาด้าวล้มหน้าผมมันเป็นยังไง ฮะอย่าด้าวล้มหน้ากูไอ้สัตว์ น็อก อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ข้างในมั้ง หัวแตกหัวแตกหัวแตก หมดแล้วหมดแล้ว มาดิสัตว์มาดิมาดิ มาดิไอ้เหี้ย จอด มาดิโดนแบบที่มึงโดนกูโดนไหน เอ้า สลับตะโขบแล้วเสือกยิงโดน
เอ้ยมีบนตึกกู
ไม่รถพี่มันแรง
กูมาช่วยพี่กู แต่กูอะกำลังจะตาย
กูไม่ได้เรียกของ
ฝากฝาก ฝากลูกเมียกันด้วย
มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่ ไอ้เหี้ยมันสมองปิดด้วยไอ้สัตว์ แต่งงานนะเนี่ยบี
ไม่ มันสมองดีแล้วพี่ ผมก็ขับออกดิ
เหี้ย
เนี่ยโดนหัวก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละไอ้สัตว์
ใจเดียว
ยังยังลงแล้วน่ะ
ร้อย
กูแฟดอีก
ดูให้
น้องหนึ่ง น้องสอง ไปไหนหมดแล้ววะ น้องหนึ่ง น้องสองเหลือขวาเหลือขวาช่วยแมนช่วยแมน หินนี่นี่อยู่หิน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว น็อกน็อกน็อกสมองน็อกเลยสมองน็อก น็อกสองน็อกสองน็อกสอง มีแค่สองมีแค่ บ้านน็อก น็อกหนึ่ง มา เฮ้ยปั๊มอะไรอ่ะ
กูไม่เก่ง พี่เก่ง ไอ้ดง
ใช้รายการของอะไร ตอนนี้ผมใช้ของโซวี่ครับ
ย่า
มาดิ ถอยที่อะไร ถอยไม่ใช่บีสัตว์ เป็นหลังเข้าเป็ด เจ็บ ตัก ห้องน้ำจะถึงห้องน้ำไปตัวนึง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยมันวิ่งมาใส่เลย กูต่อให้นั่นแหละ
น่าเกลียดจังวะ
หมดแล้วตอนนี้มันเหลืออีกห้าวิใช่พี่เบอร์สาม ครับพี่ น็อก ว้าว เอาพี่ สองพี่สักพักเย็ดแม่แม่งลงกับกูตัวหนึ่งใช่เลย เฮ้ย สอนสอนนัดยิงยิงทิ้งไว้ ไป
เออ รอคันใหญ่ สวยพี่สวยสวยสวยแม่ ผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
กูแตก อยู่ตรงกูเลย โอ้ยเหี้ยเป็ดยิงอย่างควายเหี้ยกูบอกตรงเลยนะ ยิงอย่างแบบโอ้ยเหี้ยไปนอนกูพูดแค่คำเดียวเลยไปนอน โอ้ไอ้เหี้ยยิง เอ อาร์ สองแม็ก เอ อาร์ แม็กหนึ่งเอาตัวเดียวไม่ลง ไอ้เหี้ยเป็ด นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ก็บอกแล้วก็มาดิ เออเฮีย มาดิสัตว์ โอ้ กูยังไม่ทันได้เล่นเลย รถดิฟ สี่ตัวน้องหนึ่งสี่ตัวเลย รอบรถ อยู่ไหน ออกแล้ว หัวแตกหัวแตกอีกน็อก
เฮ้ยสวยพี่
กลางถนน อย่างเวอร์กูพูดได้แค่นี้แหละเฮ้ยจิ๊บข้างหลังนัดเดียวมึงรอจิ๊บข้างหลังเดินขับขึ้นมา น็อก ไอเป็ดดึงได้โอ้ไม่ได้อีก กูเอาบ้านคนเดียวอยู่อ่ะพูดตรงๆ ป่า ป่ามาทำคุยอย่างนี้ ไอ้โบมึงตัดคลิปเลยนะแล้วมึงส่งให้พี่บูลงกลุ่มด้วย ไอ้เหี้ยไอ้มึงปามาร้อยลูกไป มันยัดเลย เอาเว้ย น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
มาแล้ว
มาดิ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  มาดิมาดิเอ้า มาดิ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  อยู่ไหนอีกอะ
หลังบ้านมา เอาหลังบ้านก่อนเอาหลังบ้านก่อน
มาดึงเพื่อนปะ
อ่ามันแปดไปเอาได้ มึงขึ้นแล้วซ้ายขวา
ว้าวว้าว หมุนหมุนหมุนรถหมุน น็อกแล้ว ได้คิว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  เฮ้ยเล่นให้มันอยู่ข้างนอกได้เยอะ น็อกหนึ่ง ออกซ้ายไปปิดแม่งเลย น็อกสองสมองกูยังอยู่สมองกูยังอยู่มากูอะ ตายตายสมองตายแล้ว เย็ดแม่ ไปหมดเลย อยู่ตรงป้อมแรก น้องลง ขวาล่าง ขวาล่างขวาล่างต้นไม้ วิ น้องสอง